ต้อนรับการเปิดตัวของ Assassin's Creed Mirage ครับ ที่ Ubisoft บอกเลยว่า เฮ้ย พอกันที ไม่เอาแล้วความเป็น อาร์ พี จี อ่ะละทิ้งหมดเลย หวนสู่ความเป็น Stealth แบบ Serious จริงจังเหมือนเดิมครับ TGS History ครับ ตอนนี้โซเซฟขอเล่าย้อนกลับไปเลยถึงจุดเริ่มต้นของเกมซีรีส์นี้กัน
เจ้าพร้อมที่จะละทิ้งตัวตนที่เจ้าเคยเป็นหรือไม่
ข้ายอมรับ
ย้อนกลับไปครับในปี สองพันสาม ในตอนนั้นเนี่ยขณะที่ Ubisoft กำลังรับทั้งโอ้โหยอดขายที่ถล่มทลาย แล้วก็เสียงวิจารณ์ในแง่บวกมาก ๆ ของเกม Prince of Persia The Sands of Time นะครับ พวกเขาก็เลยวางแผนเลยว่าจะทำภาคต่อโดยมอบหมายให้กับคุณ Patrice Desilets นะครับ ที่ตอนนั้นรับตำแหน่งเป็น Creative Director ของเกมนี้ สานต่อโปรเจกต์ภาคต่อของ Prince of Persia ทันที ที่จะลงในเครื่องเกม Next Gen ในเวลานั้นอย่าง PlayStation ทรี Xbox สามหกศูนย์ ซึ่งมันคืองานช้างมาก ๆ เลยครับ เพราะในปี สองพันสาม เนี่ย มันคือยุคแห่ง PlayStation ทู แล้วก็ Xbox คือยุคเก่าอยู่เลยอะแต่โจทย์ที่ Ubisoft ให้มาเนี่ย คือมันจะต้องมีความเป็น Action Adventure ใหม่ เพื่อจะเข้ากับพลังของเครื่อง Next Gen อีก Patrice ก็เลยเครียดมากเลยครับ ก็เลยไปปรึกษาทีมว่า เอ๊ะ เอายังไงดี ตึง ๆ เลยทำยังไงดีกับ Prince of Persia ภาคใหม่ดี ซึ่งก็ได้ไอเดียออกมาว่าเจ้าชายเปอร์เซียเนี่ย จะต้องมีการปีนป่ายไปจนภัยรวมถึงการเล่นแบบ Open World ไปเลย แถมในด้านของ gameplay นะครับ Character Design พวกเขาก็ยังแบบว่าให้มีการออกแบบตัวละครออกมาใหม่ ให้มันดูมีแบบความสมจริงอะ่ะ เออ ไม่ดูแฟนซีมากเกินไปครับ
I have brought us honor and glory.
พอได้ไอเดียที่จะนำมาใช้แล้วครับ ก็ถึงเวลาที่จะพัฒนาเกมครับแพทริสแล้วก็ทีมได้ปั้น Prince of Persia ในอุดมคติขึ้นมาสำเร็จครับ เป็นเวอร์ชั่นแบบว่า draft นะ ที่มีชื่อว่า Prince of Persia Assassin นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันผิดคอนเซปต์ไปไกลมาก ๆ เลยนะครับ เริ่มมาก็ชวนให้บอสใหญ่ Ubisoft ของค่ายเนี่ย เอ๊ะเลยว่า เฮ้ย ตัวเอกเขาเนี่ยที่วางไว้ในภาคเนี้ยมันไม่ใช่องค์ชายนี่ แต่มันกลายเป็นไอ้หนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้ ไหนจะแบบมีผ้าคลุม hood สีขาวอีก นี่มันโหงวเฮ้งนักฆ่าแท้ๆเลย ซึ่งไอเดียของตัวละครที่เกิดขึ้นครับ มาจากที่ Patrice เนี่ยกำลังอินกับนวนิยายที่มี set up เรื่องราวดัดแปลงจากประวัติศาสตร์ ของตะวันออกกลางที่มีชื่อว่า Alamut ครับ ที่จะว่าด้วยเรื่องราวของเหล่าภาคีนักฆ่าอาชชินนะครับ ที่ทำหน้าที่คอยลอบสังหารบุคคลสำคัญ ทั้งทางการเมืองแล้วก็ศาสนาด้วยในศตวรรษที่ สิบสอง เห็นคำว่าฮัชชินไหมฮัชชินฮัชชิน คุ้นๆไหมมันเหมือน Assassin เหมือนกันเนาะ และเพื่อเป็นการบอกว่า Patrice เนี่ยจริงจังขนาดไหน พวกเขาก็ได้ทำเกมเวอร์ชัน prototype ออกมาครับ เสร็จสรรพที่เห็น gameplay โดยคร่าวๆเลยว่า gameplay นี้จะเน้นไปทางความคล่องแคล่ว กับสภาพแวดล้อมของเกมในรูปแบบของ Open World ครับ พร้อมกับการเล่นที่มีสัดส่วนการลอบเร้นสูงครับ เราๆได้รับอิทธิพลมาจากเกม Stealth ในตำนานจากค่ายเดียวกันกับซีรีส์ลุงแซม Splinter Cell ครับพอหัวเรือใหญ่ Ubisoft ได้ตรวจงานดูก็ไม่โอเคเอากับเกมนี้มาก ๆ เลยครับ พร้อมปฏิเสธไปเพราะว่ามันไม่ใช่เกมที่ชื่อว่า Prince of Persia นี่หว่าทำไมเกมมันโฟกัสไปที่องครักษ์แบบนั้นน่ะ และทำไม สอง ตัวละครต้องแต่งตัวเหมือนกันอีก แล้วไหนล่ะ Action Adventure ที่ขออะแม้จะโดน say no มาก็จริงครับ แต่ก็คือแบบไหน ๆ ก็ทำออกมาแล้วใช่ไหมแพทริสก็เลยขอแตกหน่อไปทำเกม title อื่นเลยแล้วกันนะครับ ซึ่ง Ubisoft ก็เห็นว่า เออ ไหนๆก็ทำมาแล้วทิ้งไปมันก็เสียดายใช่ไหมแถมไอ้แพทริสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ทำ Prince of Persia ประสบความสำเร็จมากๆแล้ว งั้นไปสร้าง title ใหม่มาเลยแล้วกัน และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ Patrice ได้ทำเกมแบบสมใจอยากแกเลยนะครับ แกและทีมงานก็เลยจัดการพัฒนาเกมนี้ โดยดัดแปลงเกี่ยวกับภาคีนักฆ่า จากนวนิยาย Alamut แบบจริง ๆ จัง ๆ เลยครับ พร้อมเปลี่ยนชื่อของเกมนี้ด้วย ด้วยการนำคำว่า Assassin ที่เป็นซับไตเติลหรือชื่อตอนของ Prince of Persia ภาคนี้ที่พวกเขาสร้างขึ้นมานี่แหละ มาเป็น title หลัก และ Patrice เนี่ยก็เลยนำคำว่า Creed นะครับที่แปลว่ากลุ่มคนที่ศรัทธา ซึ่งเป็นหนึ่งในบริบทของนวนิยาย Alamut มาเชื่อมเข้ากับคำว่า Assassin จนออกมาเป็น Assassin's Creed ครับพาราดอนภาพนักฆ่า และวางขายภาคแรกในปี สองพันเจ็ด บนเครื่องเล่น Playstation ทรี และ Xbox สามหกศูนย์ Assassin's Creed ภาคแรกครับ เรียกได้ว่ากวาดเสียงวิจารณ์แล้วก็รายได้ไปอย่างล้นหลามมาก ๆ เลย โดยนี่คือเกมที่มีส่วนผสมความเจ๋งหลายอย่างเข้าด้วยกันจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับมุมมองของอุดมการณ์นักฆ่าได้อย่างน่าติดตามมาก ๆ แล้วน่านำไปขบคิดต่อด้วย gameplay ที่เป็นลูกผสมครับ ระหว่างการลอบเร้น และการต่อสู้พลิ้วไหวง่าย แต่ท้าทายได้อย่างลงตัว การเคลื่อนที่คล่องแคล่วแบบ parkour ครับ เกาะไต่อาคารบ้านเรือน กล่าวได้ว่านี่คือเกมปรากฏการณ์ใหม่ของยุคสมัยในเกม generation ที่ เจ็ด เลยก็ว่าได้ครับ เมื่อประสบความสำเร็จขนาดนี้มีหรือครับที่ Ubisoft จะไม่ลุยต่อ ในปี สองพันเก้า ครับ ภาคต่อของซีรีส์เกมนี้ได้วางจำหน่ายออกมาในชื่อของ Assassin's Creed ทู ครับ ที่บอกเลยว่าลิฟต์ก็เอาเขาไม่ลงจริงครับ ในตอนนั้นเพราะว่าคือเกมภาคต่อที่มีพัฒนาในทุกๆด้านจริงๆครับ ดีกว่าภาคแรกอีกเป็นเท่าตัวเลย ทั้งในเรื่องของเนื้อเรื่องที่คราวนี้ไม่ได้มีแต่อุดมการณ์อย่างเดียวแล้วนะ แต่มีตัวเอกภาคนี้ที่ชื่อว่า เอ ซี โอ ด้วย
Insieme per la vittoria!
ซึ่งมี character ที่มีเสน่ห์มาก ๆ เลยนะครับ จนทุกวันนี้ก็ยังกลายเป็นตัวละคร iconic ที่สุดตลอดกาลของซีรีส์เกมนี้เลยทีเดียว ไหนว่า gameplay ที่มี part action ต่างๆ นี่ลื่นไหลมากๆ แล้วก็พลิกแพลงแถมกดง่ายเหมือนเดิมเลยนะครับ แถมการเคลื่อนไหวเป็นแบบ parkour ครับ ที่ลื่นไหลมากกว่าเดิม ทั้งการบังคับ แล้วก็แอนิเมชันที่เป็นธรรมชาติด้วย ซึ่งเหมือนเดิมเลยทำรายได้แบบถล่มทลาย และด้วยความที่ประสบความสำเร็จของภาคนี้แบบสุดจัดประหลัดบอกเลย Assassin's Creed ทู ครับยังมีภาคต่อที่เป็นของตัวเองอีกด้วยนะ ออกมาถึง สอง ภาคเลยทีเดียว ในชื่อของ Assassin's Creed BrotherHood ในปี สองพันสิบ ครับ และ Assassin's Creed Revelations ในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วย บอกเลยว่าภาคนี้สุดจริง ภาคต่อและมีภาคต่อของตัวเองอีก โอ้ สุดยอด ส่วนภาค สาม แล้วก็ภาค สี่ แล้วก็ภาค Spin-off อื่นๆนะครับ ในเวลาใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยโซเซฟขอเล่าแบบเร็วๆด้วยกัน ไม่ใช่ว่าแต่ละภาคไม่ดีนะ แต่เพื่อไม่ให้วิดีโอนี้ยาวไปเป็น สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงนะ Assassin's Creed ทรี ครับในปี สองพันสิบสอง ภาคนี้เรียกได้ว่าได้ความสนใจอยู่ตรงที่ setup ของเกมนี่แหละครับ ที่นำเสนอยุคสงครามของปฏิวัติอเมริกา พร้อมกับตัวเอกของเกมที่เป็นอินเดียนแดงด้วย ยิ่งเป็นการขยายสเกลเรื่องราวเกี่ยวกับภาคีนักฆ่าให้กว้างเข้าไปอีกขั้นครับ Assassin's Creed โฟร์ ครับ Black Flag ในปี สองพันสิบสาม อีกหนึ่งภาคที่เรียกว่ามี gameplay ที่อัปเกรดเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ แถม gameplay ในภาคนี้เนี่ยมีทั้งความเท่แล้วก็มันจะจัด เพราะว่าตัวเกมได้ขยายสเกลของเรื่องราวภาคีนักฆ่าให้ไปอยู่ในยุคของโจรสลัดเสียเลย แถม gameplay ตอนเดินเรือเนี่ยถือว่าสนุกจนลืม quest หลักไปเลยครับ ที่สำคัญเลย มันยังดีขนาดว่า gameplay ใน part เนี้ยถูกแตกหน่อออกไปอีกหนึ่งโปรเจกต์เกมเลยของทาง Ubisoft ในชื่อ Skull and Bone ครับ ทีนี้ก็มาถึง Assassin's Creed Unity ครับ ที่ออกมาในปี สองพันสิบสี่ เกมภาคนี้ถือว่าเป็นการล้มครั้งสำคัญเลยครับของซีรีส์เกมนี้ ถ้าสังเกตกันจะได้เห็นว่านับตั้งแต่ Assassin's Creed ทู เป็นต้นมาเนี่ย ตัวเกมแทบจะกลายเป็นเกมรายปีเลย ไอ้ภาค สอง ภาค สาม ภาค สี่ มันยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตัวเกมยังถูกรันด้วย Engine เดิมอยู่ใช่ไหมแต่ในภาคนี้ครับ ด้วยความที่ผู้สร้างใช้ Engine ใหม่ในการทำผสมกับระยะเวลาในการพัฒนาเกมแค่ปีเดียวแม่จะรีบอะไรขนาดนั้น ผลที่ออกมาหลังเกมวางขายในช่วงแรกไม่นาน ก็ตัวเกมนี่ก็เต็มไปด้วยบั๊กจำนวนมหาศาลเลยครับ และก็ประสิทธิภาพในการเล่นแย่มาก เฟรมหล่นฮวบ เกม crash กลางคันอีกด้วย ในขณะที่เนื้อเรื่องเอาจริงๆ ก็ไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่าภาคก่อนหน้านี้มันทำไว้ดีมากๆเลย พอใน Unity ปุ๊บ มันเลยมีความต่ำกว่ามาตรฐานไปสักหน่อยครับ กับ gameplay ในฉากต่อสู้ที่ตัวเกมดันต้องการให้เราเนี่ยปะทะฝีมือการใช้อาวุธมากขึ้นซะอีก เลยมีความแบบ เอ้ย เก้ๆกังๆ หรือว่าง่ายๆก็คือเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่รู้สึกเก่งอะ่ะ มันไม่สนุกเลยอะ่ะ เหมือนภาคก่อนๆหน้านี้ ส่วนในแง่ของรายได้แล้วก็คำวิจารณ์ก็ถือว่า drop ลงไปเยอะมากจากภาคก่อนๆ ด้วยปัญหาทั้งหมดที่พูดมานี่แหละครับ จนทาง Ubisoft ครับต้องหาทางแก้เกมไม่ให้แฟนๆเนี่ยเบื่อหน้าหนีไปมากกว่านี้ครับ ด้วยการส่ง Assassin's Creed Syndicate ในปี สองพันสิบห้า ที่ถึงแม้จะพัฒนาห่างกันแค่ปีเดียวนะ แต่ตัวเกมครับกลับโฟกัสไปที่ gameplay ที่สนุกเข้าถึงง่ายตอบโจทย์ภาพจำแฟนๆ ที่เคยมีต่อซีรีส์แห่งนี้ ทางด้านประสิทธิภาพเองก็ได้ปรับให้ทุกอย่างอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมครับ เช่นจำนวน เอ็น พี ซี ในฉากการเล่นที่ไม่ต้องเยอะเวอร์ จนเฟรมหล่นเหมือนในภาค Unity นั่นเองเนาะ แม้ภาคนี้ครับยอดขายจะไม่ได้โคตรอะไรขนาดนั้น แต่ในแง่การรักษาฐานแฟนก็ถือว่า เอ้ย เป็นการเอาอกเอาใจแฟนๆ ที่ใจบอบช้ำได้ประมาณหนึ่งเลยครับ หลังจากนี้เป็นต้นมา Assassin's Creed ก็ไม่ได้เป็นเกมออกรายปีอีกแล้วครับ การกลับมาอีกครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด กับภาค Assassin's Creed Origins นะครับ ที่ได้เป็นภาคหลักที่นำเสนอความใหม่ให้กับซีรีส์ที่ต้องบอกเลยว่าอุ้ยกล้าได้กล้าเสียมากนะ เพราะตัวเกมได้เปลี่ยนจากแนวเกมแบบลอบเร้น แล้วก็แอคชั่นแบบ Counter Hero จนกลายเป็นแนวเกมแอคชั่น อาร์ พี จี เต็มสูบครับ ซึ่งเอาจริงๆครับ แนวทางใหม่นี้กลับมีผลตอบรับที่ดีครับ เกณฑ์แฟนๆ หน้าใหม่เข้ามาซีรีส์ได้มากขึ้นเลย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า Ubisoft เนี่ยไม่ได้ใส่ความเป็น Action อาร์ พี จี เข้ามาแบบขอไปที แต่ยังคงมีความแบบสนุกเกมแนวนี้มันต้องแบบครบถ้วนอย่างนี้ใช่ไหม ทั้งการต่อสู้ที่โฟกัสที่การช่วงชิงจังหวะได้เปรียบที่นำมาซึ่งความสนุกและก็ความตึงเครียดและท้าทาย ความเก่งของผู้เล่นที่เราเป็นคนไต่ระดับฟาร์มของมากับมือเอง ไปจนถึงเนื้อเรื่องของเกมไม่ว่าจะเป็น quest หลัก quest รองที่นำเสนอได้อย่างน่าสนใจตามสไตล์เกม อาร์ พี จี ครับ และ Ubisoft ครับก็เรียนรู้จากความผิดพลาดตรงนี้ด้วยการปล่อยเกมถัดมาในอีก สอง ปีแหมรอบนี้เขาไม่รีบออกปีเดียวเหมือนเคยแล้วนะ <laughs> กับ Assassin's Creed Odyssey ครับ แล้วก็ Assassin's Creed Valhalla ที่ยิ่งทำให้ความเป็น Action อาร์ พี จี และระบบ Progression ครับ แบบเกมแนวนี้ดีมากยิ่งขึ้น ทั้ง skill ที่บ่งบอกความเป็นเรา การต่อสู้ที่ลุ้นระทึกพร้อมศัตรูที่ฉลาดมากยิ่งขึ้น ไปจนถึงบรรดาบอสมากมายครับ รอให้ผู้เล่นถอด Move Set หาทางเอาชนะกันเด้อ และถึงแม้ครับแนวทาง Action อาร์ พี จี จะแบบสวยงามแล้วก็จริง แต่ว่าแฟนๆ รุ่นเก่าจำนวนมากก็คิดถึงใช่ไหม เกมแบบ stealth จ๋าๆอะไรเงี้ยที่พวกเขาตกหลุมรักอะเนาะ ล่าสุดนี้เองครับ Ubisoft ก็เลยเอาใจซะหน่อย ด้วยการเปิดตัว Assassin's Creed Mirage ที่เราจะได้กลับมาโฟกัสไปกับการเล่นแบบลอบเร้นอีกครั้งหนึ่งที่วางจำหน่ายภายในปี สอง พันยี่สิบสาม นี้นะ ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าการกลับมาสู่แนวทางเดิมในครั้งนี้ภาคนี้จะทำให้แฟนๆ ฟินกันหรือไม่ และนี่คือทั้งหมดของ TGS History นะครับในครั้งนี้จริงๆก็ต้องบอกว่า โซเซฟไม่ได้นำเสนอเกมที่เป็นเวอร์ชัน Spin-off อะนะอีกมากมายเลย อย่างที่บอกครับว่ากลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยกับอีกเรื่องครับหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดไม่ครบถ้วนเลยอะไรอย่างนี้ ขออภัยว่าย่อนะตรงนี้ด้วยนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับส่วนใครอยากรู้ประวัติเกมไหนค่ายไหนดังๆเลยพิมพ์บอกไว้เลยเดี๋ยวรอบหน้ามาจัดให้ฟังแน่นอน